ไปดีแม่
โดยสบายดี
อ๋อตัวได้เต็มตาบ่ฮะไปแต่เฮิงบ่ฮะได้เต็มตาน่ะ
ไปแต่เหิงแหละมันหนักบ่ใหญ่มันน้อย
อ๋อนี่เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดน้อยจ้ะน่ะ
เอาที่มันใส่ลูกอันหนึ่งหาได้ใส่
เขากิน
ใส่ไม่แกะให้มันได้ใส่
นี่นะคือเวียกหลักๆหรือว่าอาชีพหลักงานหลักแต่ละมื้อเนาะนี่เนาะ
อื้อ
แม่นบ่น้องทองมาอ๋อตัวได้เต็มตาบ่ฮะคือไปเอาไปแต่เฮิงบ่ฮะได้เต็มตาน่ะ
แม่น
ไปแต่เหิงแหละมันหนักบ่ใหญ่มันน้อย
อ๋อนี่เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดน้อยจ้ะน่ะ
เอาที่มันใส่ลูกอันหนึ่งหาได้ใส่
เขากิน
ใส่ไม่แกะให้มันได้ใส่
นี่นะคือเวียกหลักๆหรือว่าอาชีพหลักงานหลักแต่ละมื้อเนาะนี่เนาะ
อื้อ
แม่นบ่น้องทองมา
แม่น
คือไปเอายอดน้อย
มันหนักแล้วแพ็ค
เอาออกมาโลดมานั่งนำกันพี่ได้บ่ โดย นั่นแหละมานั่งพี่ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักแพงเบิดสุขุสุคนอ๋อตัวสะบัดแดดกระดอกกระเดี่ยแท้นี่พี่น้องเอ้ย แดดหูดับตับใหม่ แดดจนมันสิลุกเป็นไฟวาบๆพอได้แล้วนี่เนาะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าแดดว่าร้อน คนก็ยังสู้พี่น้องเอ้ยยังสู้ยังซน ย้อนว่าทุกข์ยากปากมองเนาะหั่นเด้อน่ะอย่าไปเห็นขาวๆแคมแมมอยู่นะ แม่นคนได้ฮะพี่น้องเอ้ยฮะเด้อน่ะ ตากแดดอยู่นั่งกุจูดกุจูดอยู่ฮะ บ่จักเหือไหลไข่ย่อยบ่จักไก่ข้าวแตกบ่บ่จักฮะ แม่น้องทองมา หรือว่า เป็นแม่เฒ่าน้องเฮงหั่นแหละ ฉีกยอดอ้อยบ่ ฉีกยอดอ้อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเอาไปแลกข้าวว่าซั่น แลกข้าวกิน ชีวิตคนเฮานี่ผู้ทุกข์ก็ทุกข์ ผู้ลำบากก็ลำบากพี่น้องเอ้ยแสนจะลำบาก เนาะ อืม นี่เด้ น้องทองมากับลูกน้อย โดยสบายดีน้อง
สบายดี
เออ
สบายดีเพิ่นต้องหาลูก
สบายดีบังครับ
สบายดีหมดการสบายดีเพิ่นร้าน
เออหาได้คนหน่อยเนาะ คนหน่อย เบิ่งเด้อโทษเด้อเบิ่งเด้อ
โดย
โอ้ยคือบ่ติดเด้อืม อืมโอเคสามารถสำนักอะดิ โอ้ยผัวก็บ่อยู่ว่าซั่นอะไรหัวกันไดก็คือเป็นแนวนี้อันนี้
มันก็ได้มันยังเฮ็ดนำมันก็แบบนั้นแหละ
ผู้หญิงเฮ็ด
แม่นภาษาเฮ็ดบ่เป็น
ไผเฮ็ดน่ะ
เฮานี่แหละเฮ็ด
บ่
ผัวเฮาเฮ็ดบ่เป็น
ผัวเฮ็ดบ่เป็นอีก
แม่น
อ้าว พี่น้องเอ้ย ผัวก็เฮ็ดบ่เป็นเมียเฮ็ดอันนี้ อืม ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนนั่นแหละ
อ๋อหาได้ลูก เอาบักฮัมบักฮัมแน่นี่เนาะ
โดย
เอาขนมนี่กินบ่ เอา
กินแล้วแม่ลูก
เอาเร็ว
ญาติ
เอาย่านบ่
ญาตินั่นแหละ
เอาขนมนำลูกนี่เอา เอาฮัมอ่ะ
เอาไว้ลูก
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบใจเด้อพอเด้อค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะซั่น
ฮะ
เออเธอ ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
คันไปกินนมพุ่นให้กระเต็กกินนมแม่ยังบ่ปานใดแล้วนี่
อ๋อ
ผู้นี้ยังกินนมแม่นำอีกผู้นี้ก็กิน กินนมกระป๋องนำพร้อมกินนมแม่พร้อม
โพดบ่ขึ้นบ่หาลูกน้อยน่ะ
ขึ้นทางบ่ปานใด
บ่
เพราะว่าบ่ได้ปกปานใดเด้แต่มันร้อน
โอ้แม่นๆมันฮ้อนอีหลีเนาะ ปาด ไฟ ไฟโซลาร์เซลล์ สองร้อยวัตต์เนาะ กลางคืนนี่คือสิหุ่งคักเนาะตอนนี้เนาะ
หุ่งคักหั้นแหละ
หากมันกุ้มกลางคืนเบิดคืนอยู่บ่ไฟน่ะ
บ่บัดนี้บ่กุ้มเบิดคืนตะนะกุ้มตะนะ
อันนี้มันแห้งเนาะ
แถวปิดถ้าเปิดหลายรถบ่กุ้มเลยบัดนี้รถฮอดสิบโมงแล้วปิด
อันนี้ฮอดจักโมงมันเบิดนี่
สิบโมงแล้วมันเบิด
โอ้เพราะว่ามันแดดมันเก็บได้บ่หลาย
แม่น
อืม ก็คือเขาเข้ามามื้อนี้ก็ มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามา อ่าสอบถามเบิ่งนี่แหละ อ่าเรื่อง การเป็นอยู่เนาะแล้วก็สังกะสีนี่มุงเงิน ตู้มุงหยังบ่น้องอยู่นี่แหละ ว่ามันสิใช้จักแผ่นหั้นนะ
บ่จักเราบ่เคยใช้
อยากได้อยู่บ่
อยากได้แต่หากมันหากเราบ่รู้ว่าสิจักแผ่นจั่งสิพอ
โดย มันสิประมาณจักแผ่นเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แกะแกะขนมแกะเป็นบ่
ประมาณซาวแผ่น ข้างละสิบ
ต้องมาแกะให้
ข้างละสิบซาวแผ่นพี่น้องเอ้ย แผ่นละสิบสองฟุต เพราะมันยาวเด้ เฮ็ดสั่วยาว โอ้ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปแต่เช้าพุ่นแหละ
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่ากับลูกเคยเอายอดอ้อยไปแลกข้าว แลกแต่ข้าวนะบ่น้องทองมา
แลกข้าวนำพร้อมกันแม่คนตามซื้อก็ขายพอได้เติมน้ำมันรถเขา
โอ้ หากปกตินี่กลับมาจักโมง
ลางเทื่อก็เก้าโมงกลางคืน
เก้าโมงกลางคืน
เออลางเทื่อก็ลางเทื่อก็ตอนแลงส่ำสี่ห้าโมงนั่นก็มา
ไปฮอดไสฮอดเก้าโมงกลางคืน
เอ้าไปฮอดบ้านด่านพุ่นแหละลางเทื่อลางเทื่อก็พักบ้านด่านน่ะพุ่นแหละ
ด่านไส
บ้านด่านอันปากเซนี่แหละ
โอ้ไปทางไหนบ่
โดย
อ๋อ
ลางเทื่อก็ไปบ้านบุงลางเทื่อก็ไปนาว่างลางเทื่อก็ไปหนองบก
บ้านบุง บุงนาวางฟากเซ่พังน่ะเนาะ
โดย ลางเทื่อก็ไปบ้านหนองบก
ยายไหนเรามาแล้วอย่างเซ่มา ดำคือลือคือลือมาแล้วเราตากกัน แดดหลาย ตัดผ้าไปที่แม่น้องทองมา พี่น้องเอ้ยแดดแดดเด้เสื้อเราก็ใส่เสื้อแขนสั้นนี่บ่นะ
แม่น
เอาแล้วคือบ่ใส่แขนยาว
เราใส่บ่ได้เราฮ้อนตำส่งเราขึ้นแล้วให้ฮ้อนใส่เรา
ใส่แฮงฮ้อน อืม
เราใส่ ตำส่งเรามักขึ้นโพดเราเลยใส่ฮ้อนบ่ได้
มีตั้งช่องอีกว่าสิบ่ล่มมัน
มีเฮาก็ยังมี
สิบ่ล่มหัวซักคันนั้น คูคูอ้อยอยู่หั่นบ่ซะ
เฮาเฮาก็มีตำส่งเฮาก็มีโรคความดัน
อ๋อ นี่แหละบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ย
วางวางหนึ่งขึ้นร้อยสามสิบวางหนึ่งเฮาเฮาไปได้ลูกวางหนึ่งอะ
ขึ้นร้อยสามสิบพู้
เออเฮาตอนเฮาไปได้ลูกเฮาวางหนึ่งอะ
ฝนตกอยู่บ่นี่ตั้งแต่นั้น
บ่บ่ได้ตกเลย
บ่ได้ตกเนาะ
บ่บ่ได้ตกจักเทื่อเลย
โอ
เบิ่งเขาจากหว่านกาหว่านหยังก็บ่ได้หว่านเลยไผกะ
้โดดๆโดยๆ เอา ไปฉีกไปตัดเอา พี่น้องเคยกินอยู่บ่อันนี้นะพี่น้อง เฮาบ่เคยกินจักเทื่อใดเอาง่ายๆใช่ว่าตรงๆเฮาบ่เคยกินจักเทื่อเลย โอ้มีดเราเนี่ยมาเข้าแท้
ฮ้อนฮ้อนความฮ้อน
ถึกนี่น้อยหนึ่งก็คือว่าเจ็ดเจ็ดเลย
อ่า
เออแล้วฝนตลอด
ฮ้อนแดด
หิวน้ำบ่ฮะ กินน้ำในนี้
เออ แม่น
น้ำหยังอันนี้
น้ำในสางหลุมนี่นะ
อ๋อกินน้ำสร้าง
แห้งแล้วได้
มันแห้งอีกแล้วเดี๋ยวฝนบ่ตกจักเทื่อ
เคาะ
อ๋อ
สิได้ไปเอาอยู่ดอนออมบ่ได้ก็น้ำอีกอะ น้ำกินก็หายากน้ำอาบก็บ่มีคุมื้อนี่
กินน้ำสร้าง
น้ำฮ้อน
ฝนบ่ตกจักเทื่อ
โดยโดย
เมื่อย
กินแต่น้ำสร้างบ่ได้กินน้ำอนามัยบ่
บ่บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
อ๋อ
ขนาดเงินซื้อข้าวยังบ่มี
แม่นความ
มื้อนี้แม่บ่อายเพิ่นเลยกินแม่
ก็มื้อซื้อนี่ก็ได้บ่ห้าโลหกโล
จนแหล่จนดำแล้วก็ดิไปตากแดด ฉีกยอดอ้อย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่มันร้อนซะบ่
ใส่บ่ได้ตันทรง
ตันทรง
เอาและขึ้นรถ
โอ้กันร้อนแห้งแล้วขึ้นเลย จะนั่งอยู่ห่าบ่ได้แหมหลังบ่
แหมอยู่เอากุบมาแหละบัง
เออ
อันทรงขึ้นเราได้ก็แน่มันใจเจอแขนยาวเลย
เฮาได้ทั้งโรคความดัน
คันอยู่
โดยโดย
ก็แม่นตำส้มก็แม่นเนาะ
นั่งเฮิงๆนะเวลาเฮาลุกขึ้นนี่บ่วินบ่มิ่งเลยบ่
มิ่ง
มิ่งคือกันเนาะแต่เฮาก็ยังขนาดเฮาปกตินี่เฮานั่งโดนๆเฮาลุกขึ้นมันยังหน้ามืดคือกันเด้
ไปแล้วได้ หัว
อย่างดีแล้วมานั่งตากแดดไล่แมงวันเนี่ยจับมันฮ้อน ไห้บ่เด็กน้อยกลางคืน
หายยังบ่ปานใดหมอหมอนี่แหละแอบกว่า
บ่ให้ได้ อีนี่ฮู้ได้
โอ้หมอเออหมออ้ายผู้แอบ
ผู้อายแอบกว่าจะอยู่แต่ในตักก่อน้อง
<laughs> เอ้ย
ถ้าว่าเอาแต่อ้ายกลางคืนมาน้องนอนอยู่เอาตั้งแต่อ้าย
บ่ให้เป็นไข้ผู้น้อยยัง
ผู้น้อยเป็นไข้เกือบคุมื้อ
เดี๋ยวนี้ใด
แม่นไปโรงหมอโอ้ยเงินว่าแต่บ่มีไปโรงหมอตลอด
เกือบเอาบ่ได้ ใครแน่แต่
ได้เงินนั้นเงินไปโรงหมอรถอันเนี้ย
ใครแน่แต่บ่ได้เสียเงินเนาะ
มันเป็นหยังคือไข้ดุแท้
แค่ไหนโรงหมอบ่เสียเงิน นั่นแหละจัก
หมอหมอว่าเป็นหยัง
หมอไปกวดมันแต่ว่าไข้ความร้อนธรรมดาแบบหมอว่าปาน้นี้แหละ
โอ เจ้าแม่นเนาะมันร้อนเนาะ
ร้อนเลยไข้ขึ้นรถหมอเนี่ย
โดยโดย
มื้อว่างสองมื้อขึ้นหลังก็ไปโรงหมอเกือบคุมื้อเลยทั้งอ้ายทั้งน้องไปโรงหมอตลอด
ใครแน่แต่บ่ได้เสียเงินเพิ่นช่วย
ไปโรงหมอแล้วก็แหน่เพิ่นมันแบบว่าบ่ได้เสียเงินแบบว่าเพิ่นให้ยาฟรี
คะแนนมีสัมมโนไปเพิ่นน่ะ
โดย
สาธุเพิ่นเบิ่งขอบคุณ กินหยังอันนั้นบ่
ได้มื้อจักโลข้าวไปเอาอันนั้นไปแลกนะ
บางเทื่อก็เจ็ดโลเทื่อก็ห้าโลขอแบ่งกันเพื่อนนั่นแน่
โอ้เอามาแล้วแบ่งกันบ่
แม่น
สองคนน่ะได้ห้าโลเจ็ดโลนี่บ่
ก็ไปจี
มาแล้วก็แบ่ง
บ่ผู้
กซอยกันเขา
ครึ่งกัน
หนึ่งผู้หนึ่งห้าหกเจ็ดโลลางเทื่อก็ผู้หนึ่งสิบโลลางเทื่อ
ก็เนาะ
โอ
เขาก็ไปจี้กซอยกันได้จ้ะ ของไปของมัน
อ๋อไปแหละแยกกันนี่บ่
โดย
แม่น
สมมุติไปอยู่ในบ้านนี่แหละก็แยกกันไปเลาะในนี่บ่
แม่น
โอ้ชีวิตลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อเฒ่ากับลูกเขย
ฟ้าตกไข่แล้วบัดนี้ คันเด้
อืมเฮ็ดแนวใดแหละต้นทุนชีวิตคนเฮาเนาะ เกิดมามันลำบากทุกข์ยากปากหมองพี่น้องเอ้ย โอ้กระต่าไผคืองามแท้น่ะ สานเองบ่หรือซื้อ
ก็กระต่าซื้อนำเขา
อ๋อ งามเนาะตัวนี้เนาะ
ตาสารเองอะนะมาตอกมาแตกขี้ไหลอะนะ
โอ้ใครอยู่ยังสานเป็นอยู่
พอได้ใส่เขา <laughs>
โดยโดยโดย อืม
กระตาเสือในบ้านพุ่น
น้ำก็บ่มีสิใช้บ่เดี๋ยวนี้น้ำน่ะ
น้ำไปใช้ก็บ่มีเดี๋ยวนี้มันบกแหละ ตั้งแต่จะมาฝนบ่ได้ตกเลยตั้งแต่จะมาแต่เขานะ
โอ้ หากน้ำกินน่ะยังไปขวดสร้างเอาบ่
คนไม่ตกตะเกีย
ควัดบ่ได้ค่ะมาเกหิน
ข้าด่าน
โอ้
หินด่าน
โดยอันนี้ก็แบบว่าอาศัยอยู่ใน อ่าไร่อ้อยสวนอ้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ ของเอกชนนั่นแหละแบบเขาเจ้ามา
อยู่ก็อยู่ละล่าได้เพิ่นบ่ได้จ้างได้
เช่า มันอยู่ล้าๆบ้านนี่
ปีนี้ บ่ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกอ้อยมันแล้ง
โดย
อยู่ซื่อๆ
เจ้าก็ปลูกมันที่ยาย
อยู่
ปลูกปลูกมัน
มันก็ตายเบิดล่ะ
หามันมาปลูกใส่เด้อ
เอาตาย
ตายเบิดแล้ว
อืม
ฝนบ่ตก
เอาไปมาแล้วพันมันเขาแต่สิบ่มีที่ปลูกใส่ละบาดนี้
มันตาย
โดย
มันตายไปมาตัวบ่ได้ปลูกก็แห้งจนเบิดตายมาเที่ยวบ่เลยแต่เป็นลำก็ได้
ยังแต่อยู่นี่แล้วมันยอมมาแยมมีคนอื่นตายไปแล้ว
โอ
ป้ลูกมันจนว่าเป็นตั้งเท่าใดพอจะล้มปลูกก็ตายเบิด ตัวบ่ได้ปลูกก็ตายในลำมันอีกก็ได้
มันแดดเนาะ
เพียงว่าได้
ไผคนบ่อันน่ะก็ดิ
บ่จักแหละ
เขาเฮ็ดหยังอันน่ะ
เขาปลูกมันเขา
ปลูกมันคือกัน
โอ้โธ่อันน่ะก็ดิ
เขาแซมมันมันเขาตายไปแล้วเขาก็ปลูกใหม่
โดยโดย บักแดดๆหนึ่งเนาะอันน่ะก็ดี
แต่บ้านนาแดง มันน้ำม่วงเนาะ
แถวบ้านน้ำม่วง
อื ม
เขาไอ้แก้ว
เมียลุงกำไพนะเรามาปลูกมัน
โอ้ทางหน้าก็มีคนอีกงอมๆอยู่
อันนั้นไอ้ดำอันน่ะ น้องเรา
เขาก็ตายหลายเขาก็ได้ทอดทิ้งกองๆอยู่
โดยโดย
ปลูกใหม่อีก
หาเงินแต่ละมื้อนี่ก็ ซื้อแต่ข้าวหั้นแหละเนาะ
ซื้อแต่ข้าวนั่นน่ะกินกับแก้วกับแจ่วเอา
อืม
แจ่วปลาแดกมื้อนี้ก็บ่มีแนวกิน
ปลาแดกก็ไปอันขัวรถไปมกร้อยไปตายแต่ก้าง ไปจะไปมกมันปลาแดกดิบแล้วล่ะ
เออ
<laughs> ไปมกไหมจะได้ฆ่าข้อบักอันนี้
ลูกชายนี่ก็กินแจ่วนำมาบ่
กินปลาแดก
หมกปลาแดกน่ะบ่
กินได้ กินได้
กิน
จำได้อันนี้
โดยโดย อืม
บ่ได้เพชรได้อันนี้
โอ้ลูกน้อยน่ะเพิ่นให้กินข้าวบ่
บ่แพทย์บอกให้หกเดือนจะกินข้าวแพทย์ว่า
โอ้กินแต่นมแม่อย่างเดียว
กินแต่นมแม่อย่างเดียว
น้ำนมก็แห้งอยู่แล้วว่าแม่ก็ดี
แม่อยู่กุ้มอยู่ผู้หนึ่งกับสองคนเราบ่กุ้ม
เอ้ากินนำกันเลยบ่อ้ายกับน้องนี่
อ้ายก็กินน้ำบัดกินน้ำกะกลางคืนนี่กินน้ำน้องได้กลางคืนนี่
ป๊าดโต <laughs> ซอยกันกินเลย
<laughs> กินน้ำน้องได้อันนี้กะกลางคืนนี่บ่ได้ส่งซ้ำนม
บัก บักอ้ายก็ยังบ่ออกนมอยู่
ยังออกนมอยู่
ยังญาติน้องกินอยู่บาดเอ้า
ย่างเอาย่างยังบ่ได้เนาะ
โดย
ย่างเท่าไรได้อยู่
ปีจักเดือนก็
ปีห้าเดือนแล้วยังบ่ได้ย่างอยู่เนี่ย
ปีห้าเดือนพี่น้องเอ้ย ปีห้าเดือนยังบ่ได้ย่าง พอเด็กน้อยก็สิขาดสารอาหารแน่หั้นละ เนาะกินอดๆอยากๆหั้นแหละมันก็เลยยังบ่ทันได้ย่างปีห้าเดือนนี่
อืม
ลูกอ้ายก็ปีห้าเดือนคือกันมันแล่นฮอบทีบหน่อย
ย่านนะบัดนี้เอาเอาลูก
อืม ย่านแล้วบัดนี้ สิปุ๊บแล้วบัดนี้เราย่างมาทางนี้ก็อยากมาหาแล้วบัดนี้
หัว
นี่แหละบ่อนอยู่บ่อนเซาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
ย่านนะ แน่กินเป็นกระดอก
เนาะ
ชิ้นตากไอ้นี่
โอ้ฟ้านี่เฮ็ดใหม่บ่ สานใบตองมาใส่ใหม่บ่
เห็นใหม่กันนะ เห็นใหม่กันนะ
กินเป็นกระดอก
โอเคเด้อพี่น้องเด้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะช่วยพิจารณาในเคสนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใดเนาะพอมีกำลังทรัพย์แล้วก็อยากช่วยเหลือแบ่ง
ขายไอ้ลูก นี่นะนี่นะแกะทิ่มนี่นะ
อ่า
อือ
กินบ่ได้มัน
ปันหรือว่าแบ่งเบาบรรเทาทุกข์เขาเจ้าเนาะว่าซั่นซะ
อยู่ลึกเลยเด้
เออ
เราก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อ เนาะอันนั้นก็สิเป็นอีก ครอบครัวหนึ่งก็คือลูกสาวเพิ่นคือกันอันนั้นก็ดีเนาะลูกสาวของยายนี่แหละ กับลูกเขยครอบครัวหนึ่งอันนั้นก็อยู่หั่น ก็คือพ่อนะไปอยู่นำน้องสาวอยู่พุ่น
เขาเรียกว่าฮ้อนเรียกว่าแดด
แม่นะมาอยู่นำเอื้อยอยู่นี่หั้นนะเนาะ
ว่าบักอันนี้มันจกเข้าทิ่มนี่
แบบ ที่แรกนะมาเผาสวนอ้อยเขาเจ้าแต่ตอนนี้เขาเจ้าบ่ได้จ้างแล้วก็คือให้อยู่ซื่อๆหั้นนะเนาะมีแต่หา
คันนะดิ
อ่าชียอดอ้อยยอดมันนั่นแหละไปแลกข้าวแลกน้ำแลกหมากพริกปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นซะ
อาบน้ำยัง พุงฮะ
เนาะ
อาบแล้วก็ไปเลยแหละ
แต่ตอนเพิ่นจ้างก็เพิ่นจ้างเดือนเท่าใดก็เดือนละล้านบ่
เดือนนึงอะ
เดือนละล้านเนาะ
ในแถวเนี้ยห้าแสนตอนนั้นละแปด
โอ้
แต่เพิ่นบ่ได้จ้าง
เพิ่นบ่ได้จ้าง
ปีนี้เพิ่นบ่ได้จ้าง
ห้า
ปีนี้เพิ่น
บ่มี
กับแปดก็
บ่ได้จ้าง
อ้อย
สิประมาณล้านสามพี่น้องเอ้ย
ปีนี้
เพิ่นบ่ได้ปลูกพันธุ์มันไปใหม่บ่ล่ะ
ล้านสามกับสองพันหกต่อเดือนเนาะสองพันหกร้อยบาทว่าซั่นซะ
เพิ่นปลูกพันธุ์
ก็คือปีนี้ทั้งปีเลยเนาะบาทนี้เนาะเพิ่นบ่ได้จ้างเนาะ
บ่
อืมโอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะก็คือเข้ามาเบิ่งนี่แหละ อ่าคือทางน้องน่ะเพิ่นอยากได้สังกะสีว่าซั่น เนาะสังกะสีมามุงตู้เพิ่นนี่แหละเนาะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยพิจารณาเนี่ยเดี๋ยวเฮาก็สิ อ่าไปสอบถามราคาอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามันสิประมาณเท่าใดสังกะสีก็ดี
เย็นอยู่พุ่น
เพราะมันยาวเด้จักมันสิตกแผ่นเท่าใด ตอนน่ะซื้อตอนน่ะแผ่นสิบฟุต
อันจะออกฮ้อน
แผ่นละสิบฟุตนะมันก็ หกสิบพันกีบแนวซื้อไป อ่าให้น้องนาตอนนั้นเนาะหกสิบพันกีบมันก็ อ่าร้อยสิบบาท
อืมคิวที่เรายานี่แม่เอ้ย
ต่อแผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวคิวเนี่ยมันฮ้อนเนาะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิจบคลิปไว้
ฮ้อนโดน
คิวคิวเฮาแม่เอ้ยทำแบบ
ส่ำนี้แหละ สิได้ขอตัวลาเมื่อเด้อบัดนี้เด้อน้องทองมาเด้อ
โดย
เนาะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละให้อยู่ดีมีแฮงให้
สบายดี
คายอันนี้นี่
มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเมตตาเนาะคันคายบ่
โดย
อยู่บ่ได้นะ
คันคายแล้วอยู่บ่ได้ละกัน
บ่มีหัวน้ำสิอาบบ่บาดนี้
บ่มีนะจ๊ะ
ไปอาบอยู่ไสบาดนี้
บ่แลอยู่แล้วน้องบ่แล
เพิ่นกันคายแหละยายหน่อยน้อง
จะคิดไปอาบอยู่ใส่แล้วจะคาย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละไปแล้วสำบายดีน้องสำบายดี
ตายโลดบาดนี้
สบายดี
บ๊ายบายบังฮัมบ๊ายบายด้วย
บายเด้อลูก
บ๊ายบายเป็นบ่
บายบาย
บาย
บ๊ายบายเด้อมาลูก
บายบายเป็นและอายเลย
บ๊ายบายเด้อมา